เคยได้ใช้ เพราะว่าไม่มีใครกล้า
นี่พี่น้องเป็นแผ่นแบบนี้ครับ แต่ผมก็เอาพลาสติกมันอยู่ในนี่ไหมใส่อันนี้มันเป็นอิหยังอ่ะเป็นที่กระจกหรือเปล่าหรือว่าติดแผ่นอิหยังอีกสักอย่างหนึ่งนี่แหละมันก็บ่รู้เนาะนะครับมันจะเป็น นั่นติดอยู่นี่ครับนะครับผมเอาตัวนี้ครับไปเฮ็ด นะครับผมเอาตัวนี้มันไปเฮ็ดครับผม ไปฟังเสียงกันครับผมว่าที่ดังบ่ เอาสวัสดีครับผมพ้อกันทั้งเช้าของคือเก่าคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดพี่น้อง มื้อนี้พอดีผมไปเจอตัวนี้ครับ นี่ เห็นบ่ธนูออกมาเฮ็ดธนูเลยครับแต่ว่าหัวกระดุมเฮ็ดพี่น้องอันนี้มันเป็นแผ่นที่ว่า แผ่นใน พลาสติกที่ว่ามันติดอยู่กับ ที่เขาใส่กระจกเป็นคิ้วกระจกนะพี่น้องแล้วมันที่เป็นพลาสติกอยู่ติดกับกระจก นี่ครับ เป็นแผ่นพลาสติกครับ อันนี้ผมตัดอยู่ประมาณ10 มิลครับ ครับใส่หัวกระดุมแต่ว่าตัวนี้ อันนี้คือใส่หัวเชียนธรรมดา อันนี้ใส่หัวเชียนธรรมดาครับนี่ครับมัดแบบนี้ก็ใส่หัวเชียนนี่ธรรมดา เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ประมาณอันนี้เมตร 40หรือเปล่าครับ
ใช่
คันมันน่ะ เมตร 40หรือว่าเมตร 30นี่แหละ นี่ครับเดี๋ยวเรามา ฟังเสียงกันพี่น้องโอ้ตัวนี้มันรัดยังไงมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ตัวเช่นตัวนี้หลุด หัวตัวนี้หลุดครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง นี่ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงพี่น้อง นี่ครับ นี่ประมาณ อันนี้เมตร 40นะครับอันนี้ก็อยู่ประมาณ อยู่70ครับแบบนี้ใบมัน70ตอนนี้หนาอยู่ประมาณ อันนี้10 มิลนะครับ10 มิลได้พี่น้อง นะครับหัวมันก็เขียนเอาธรรมดาครับใส่ได้เขียนหัว อันนี้เพื่อเพราะท่านได้เคยเห็นจักเสียได้พี่น้องหัวแต่เพิ่งเอามาลองเฮ็ดไอ้มันที่อยู่ติดกับไอ้ที่ว่าคิ้วกระจกครับ เป็นคิ้วอะ คิ้วเป็นคิ้วกระจกแล้วที่เขาเจ้าไปใส่ แล้วมันสิเป็นพลาสติกติดอยู่นำครับ แล้วผมก็เลยไปตัดออกมา เดี๋ยวให้น้องฮัดแกล้งฟังเสียงพี่น้องว่าเสียงมันที่ดังบ่ น้องฮัดลองดูดิ อ่ะ ลองฟังเสียงเบิ่งพี่น้องว่ามันสิดังบ่ โอ้ ใช้ได้เลยพี่น้อง นี่ครับ ผมเพิ่งเอามาเฮ็ดเด้ ผมบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเลยพี่น้อง ไอ้หัวตัวนี้ครับ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเลย เพราะว่าผมเห็นว่ามันเป็นพลาสติกที่ว่ามันติดอยู่กับคิ้วเลย ที่เขาใส่กระจกพี่น้อง นี่ครับ มันเป็นพลาสติกแบบนี้ไหม ผมเอามาตัดเอาเด้ มันเป็นแผ่นบักยาวเลยเด้ แผ่นบักใหญ่เลย แต่ว่าผมมาตัดเอา นี่ครับ ตัดเอา เฮ็ด โอ้ ดังดีเลยครับพี่น้อง ดังดีครับ แล้วก็มันได้เป็นแบบว่าเสียงมันดังโยนๆ แบบว่ามันลั่นนะ นะครับ เอา น้องอาร์ตลองอีกรอบหนึ่งดิ ฟังเสียงแบบเสียงลั่นๆ ดิ นี่ครับ เสียงมันเป็นแน่นๆ เสียงที่บ่มีเสียงฟาวเลย นี่ แต่ว่าไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้คือ ตัวนี้เป็นกระดุม แต่ว่าเขาบ่มีคันรองว่ะ นี่ครับ นี่ตัวนี้เป็นกระดุมนะพี่น้อง ใส่หัวกระดุมมา น้องอาร์ตมีคันที่มันว่างไหม มาลองกระดุมไหม และไอ้ตัวนั้นน่ะ มันหักตัวละ ตัวนี้บ่มีคันรองเลยพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ผมใส่หัวกระดุมมาครับ ใส่หัวกระดุมมา แต่ตัวนี้ถึง มันถึงเนี่ย โอ้ มันถึงพอดีเนี่ย
เท่ากันหรือเปล่า
เดี๋ยวผมจะลองหัวกระดุมมึง เดี๋ยวผมจะปลดหัวตัวนี้ออก ลองหัวกระดุมครับ ตัวนี้ 8 เซนนะครับ เดี๋ยวผมสิลองหัวกระดุม บางหนึ่งหันลองหัวแบบนี้นะ วันนี้ผมสิลองหัวกระดุมพี่น้อง นี่ครับ หัวกระดุม 8 เซนเหมือนกัน ไหม 8 เซนครับ เดี๋ยวเราสิมาลองหัวกระดุมกัน กระดุมมันจะดังไหม กระดุมมันจะดังไหม อันนี้ต้องไปทางไหน ลองหัวกระดุม
แม่ แม่
บ่ได้ถักไอ้ตรงหัวตัวนี้พี่น้อง
ไอ้เราติดผสมกับสี
บ่ได้ถักนะ ถ้าถักมันสิดีเลย มันสิบ่ขาดง่ายบ่ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
คือ สีคือกันกับหาเนี่ย แซ่บแต่ว่ามันกินมาม่าเห็นมันแซ่บ
ทำไมมันหลุดง่ายจังวะ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว ผิดพลาดทางเทคนิค
ดันไม่
ได้สักทีได้สักที เดี๋ยว พลาดทางเทคนิค นั้นฝั่งมันยาวกว่าไหม
ค่อยหมุนฝั่งนู้นเข้าก็ได้
เออ
อันเขาว่าเขาไงเขาสิเขาสิบาท เขาสิบาทเขาต้องมีเขามีเขา
ฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้ยังไม่
เดี๋ยว ลองหัวกระดุมเบิ่งพี่น้อง กระดุมกระดุม กระดุม นะครับมาลองหัวกระดุมว่าสิดังบ่ แต่ว่าฝั่งนี้สั่นกว่าว่ะ ไม่เป็นไรลองก่อน ว่าทำกันบันไดไว้พี่น้องทั้งนี้อยากยาวกว่าทั้งนี้อยู่วัดบ่ เสมอเดี๋ยวหันดังว่าดีค่อยอันนี้เอาลองดูดินะ เสียงทองเลยว่า อู้ยังหัวกระดุมด้วยนี่พี่น้องหัวกระดุมของกระดุมเพชรหัวได้ครับนี่หัวกระดุม มันบ่เพียงกันบันไดน้องอันต้องเอาให้มัน
คันลงหน่อย
ฮะ
คันลง ไปลงมากเลย
เดี๋ยวเราต้องเอาตัวนี้ออกก่อน ต้องเอาตัวนี้ออกก่อนพี่น้องเพราะว่า มันบ่ซ้ำกันบันไดว่ะเดี๋ยว ตัวนี้ต้อง นี่นะเท่ากันแล้วทีนี้ มันเท่ากันมันจะเป็นแค่ทางละรอบ มันจะพอดี ไหม8เซนนะพี่น้อง ไหมใส่ผมใส่8เซนเลยครับ
พอแล้วมั้ง
ข้างนี้ก็ต้อง เอาขึ้นอีกไหม เดี๋ยว
ลอง
ลองแค่นี้ก่อนเนาะนี่ครับพี่น้องห่างอยู่ประมาณ
43
3 นิ้วเอาลองมึง ถ้ามันบ่ได้แค่ไม่ หาขยับมาใกล้หน่อยไม่ยินเสียง เพราะไหมเสียงเนี่ย เสียงเพราะไหม
ไอ้บ่มัดดังเดิมบ้าน
เพราะ
ฮะ หรือว่าต้องเอาลั่นกว่านี้อีกครับ ต้องลองเอาขึ้นอีกสองนาที
เอาขึ้นอีกสักสองครับ
ลองขึ้นอีกสิ เอาประมาณนี้สิเอาประมาณนี้สิ อันนี้ประมาณ5ได้ไหม โอ้โหจะดู โอ้ หัวกระดุม มันไอตัวไหนเอาลงหรือเอาขึ้นดังดีกว่า
กินสามห่อเนี่ยนี่
ฮะ
เอาขึ้น
กินอย่างนี้มันเสียดาย
เอาขึ้นเหรอ
ใช่
บ่อันนี้มันเสียดายมันเดียวห่อเดียว
อ๋อ ไหมตัวนี้มันไม่เท่ากันเนี่ย ไหมมันดุดเลย มันหย่อนข้างหนึ่ง เออหัวกระดุมก็ดังดีนะ เอาหัวนี้เลยเอาหัวกระดุมนี้เลยเนาะฮัทเนาะ เอาหัวนี้เลยไหม ฮะ
หัวนี้ก็ได้ หัวนี้ก็ดัง หัวนี้ดังแรงกว่า
เอาลองเส้นนี้ดิเนี่ยเพราะว่าตัวนี้มันจะดังดีกว่า
นัวเขาเนาะบ่แม่นนัวเฮาเนาะ
อันนี้ดังดีกว่าใช่ไหม อันนี้ดังดีกว่าใช่ไหม
อันนี้ดังดีกว่า
อ๋ออันนี้ต้องเอาเดี๋ยวนี้ต้องเอาคันยาวๆจังหน่อย อันนี้ต้องเอาคันยาวๆจังหน่อย นี่พี่น้องถ้านี่ก็ใส่ได้คือกันครับผมนี่ครับเขาเอาหัวไม้แบบนี้เอาหัวเอาตัวเนี้ยแล้วก็เอาตัวนี้สองสายนี่มันสายใหญ่ครับต้องใส่กับวาล์วใหญ่เพราะตัวนี้มันดีนาที่เป็น12 มิลครับ โอ้ นี่พี่น้อง ดังดีมากเลยครับว่า นี่ แต่ตัวนี้มัน 10 มิลมันสิดังดีกว่า ถ้าใส่วาล์วน้อยเนาะ นี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ก็ใส่อุปกรณ์เฮาง่ายๆ แบบนี้เลยพี่น้อง เฮ็ดก็ใส่ได้คือกันนะครับ เสียงมันนี่พี่น้องครับผม นะครับ เดี๋ยวเฮาเจอกันใหม่พี่น้อง รอบหน้าเจอกันใหม่ เดี๋ยวผมจะเอาวาล์วขึ้น ผมจะเอา อันนี้คือผมมาแก้ของธนูโตที่มันบ่ดังครับ ผมเลยเอาตัวนี้มาเฮ็ดลองเบิ่ง แต่ว่าเสียงก็ได้ใช้ได้คือกันพี่น้อง เจอกันใหม่ครับ EP หน้า ขอบพระคุณมากมายครับที่เข้ามาติดตาม เจอกันใหม่ทางช่องหอคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่า ขอบพระคุณมากมายครับ เจอกันใหม่ รักกันยาวๆ สวัสดีครับผม